อ่ะเราพูดเรื่องดราม่าไม่หมดเวลาละ
บุญ
อ่ะมาพูดมา
ไปยัง
ข่อยสิรอฟัง
ใครอันนี้หิวน้ำ
อ่ะมา
โอเค
เธอมีดราม่าเรื่องอะไรอ่ะ
ผมมีแต่มากผมอยากบอกซื้อว่า
อันนี้คือเริ่มแล้วเหรอความในใจมันเลยมา
ใช่
มันกลุ่มแล้วเหรอ
คืออยากพูดว่าตรงนี้คือในฐานะตอนนี้เนาะคือจุดเริ่มต้นนี่บิ๊กเบสนี่รู้จักกันมานานแล้ว
อืม
แล้วเมื่อมือนึง ได้มาเจอกันบ่อยขึ้นเพราะย้อนพี่เจนนี่เด้
อืม
แม่พี่เจนนี่ว่าบิ๊กเบสมา นึกออกไหมย้อนหลังไปเนาะ
อืม
คือย้อนหลังไปคือบิ๊กเบสเนี่ยคือรู้จักกันมาปีกว่าแล้ว
อืม
รายการรถรับผู้ปึ้ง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 รู้จักกันมาก็ enjoy กันตลอด
อืม
แล้วมาล่าสุดที่มาเจอกันบ่อยขึ้นเพราะพี่เจนนี่
อืม
ด้อมบีบีเกิดขึ้นเนี่ยเพราะเจนนี่นะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
จริงๆเพราะพี่เจนนี่บอกว่าอะไรพวกเธอมากินนั่นมานี่มาหาพี่จำได้ไหม ก็เลยเจอกันมากขึ้น
ที่ไปรับยูน้องยูจิน
ใช่เจอกันมากขึ้นพบปะกันมากขึ้นแล้วแฟนคลับก็เลยแบบโอเคเคมีดีกันแบบจิ้นกันอันนี้นู่นก็โอเคกับบอเป็นอย่างก็ไม่ได้ว่าปฏิเสธอะไรจบไปใช่ไหมแต่ในวันนี้แบบเริ่มเยอะมากขึ้นจนแบบมีปัญหาแบบดราม่าแบบ ข่อยคือข่อยก็ไม่ส่วนตัวข่อยเนาะผมมีชีวิตส่วนตัวผมต่างหากเขาก็มีของเขาแล้วก็มีงานต่างหากกันอยู่แล้วบางทีมันเล่นเพลงอะไรก็มีดราม่าไหมมันเบสสิงทำงานของตัวเองก็ไป ละลานเขาแบบทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเป็นคือ มันไม่ถูกต้องคือมันไม่ถูกต้องเพราะว่าได้คำสิงคือเขาก็อยู่อย่างนี้มานานแล้วเป็นแบบสิงมานานแล้ว เหมือนผมก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วซึ่งในวันนี้ไม่อยากให้มองว่าแบบได้คำสิงไป1 2 3 4ดูแบบผมไปดราม่าหรืออะไรคือมันคนละเรื่อง
อ่ะพี่พูดให้ไหม
ใช่ไปหนึ่งพี่
ไม่เธอเมาแล้วลูกค้าบอกเขาบอกเป็นห่วงเธอเขากลัวเธอลิ้นพันลิ้นเปี้ย
เอาบอกโอเค เอาโอเค ไม่ผ่านไม่เดียวผมพูดจริง
พี่จะบอกว่า
เรียวๆแหม
ไม่ว่าสำหรับพี่เจนนะไม่ว่าเบสจะอยู่กับใครถ้าเบสมีความสุขเบสอยู่ได้เลย
ถูก
ถ้าเบสอยู่กับบิ๊กแล้วเบสสามารถเป็นความสุขให้กับทุกคนได้เบสก็อยู่ต่อไปถ้าเบสทำแล้วเบสมีความสุข
ครับ
เบสจะไปอยู่กับคู่จิ้นคนไหนกับพระเอกที่เบสเล่นเบสก็ไม่ผิดนั่นคืองานของเบสถ้าเบสทำแล้วแฟนคลับมีความสุขพี่ว่าก็ทำได้เลยแล้วก็ตอนนี้การที่แฟนคลับเขาอาจจะคาดหวังมากเกินไปหรือรู้สึกผิดหวังอ่ะเขาก็ไม่ผิดเพราะเขารักพวกเรามากแต่อยากจะบอกทุกคนว่าต่อให้เราคาดหวังมากแค่ไหนอยากให้เป็นเหมือนที่เราต้องการมากแค่ไหนสุดท้ายแล้วอ่ะคนที่จะเป็นคนให้คำตอบเรื่องนี้ได้ก็คือหัวใจของทุกๆคนเพราะฉะนั้นแล้วถ้าทุกคนแบบบังคับเกินไปคาดหวังเกินไปอ่ะจากที่คนอ่ะอาจจะรู้สึกกันดีอยู่อ่ะกลายเป็นรู้สึกแย่กันได้เลยนะว่าแบบว่า
โอ้
เนี่ยเป็นเพราะแฟนคลับเธอนะเป็นเพราะแฟนคลับฉันนะเพราะฉะนั้นแล้วมีความสุขในพื้นที่ของตัวเองวันหนึ่งเห็นน้องเบสอยู่ในพื้นที่ของคนอื่นถ้าเราไม่ happy ไม่มีความสุขเราก็แค่ปล่อยผ่านมองข้ามถ้าน้องเบสอยู่ในพื้นที่ของทุกคนและทุกคน happy ทุกคนก็ต้อนรับน้องกลับมาแค่นั้นเพราะอย่าลืมทุกคนรักผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมถ้าทุกคนอยากให้ผู้ใหญ่บ้านมีความสุขคนรอบข้างผู้ใหญ่บ้านก็ต้องมีความสุขด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจงยินดีแล้วก็มีความสุขกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนในชีวิตจริงอ่ะเบสจะเลือกใครบิ๊กจะเลือกใครอ่ะน้องสองคน รู้ดีอยู่แล้ว ต่อให้วันนี้น้องคบกันจริงหรือไม่คบอ่ะ สุดท้ายแล้วอ่ะน้องจะเลิกกันไหมหรือจะคบกันได้นานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับน้องสองคน เพราะว่าน้องสองคนรู้กันดีที่สุดว่านิสัยเป็นยังไงใครชอบอะไรอย่างเงี้ย เราไม่สามารถที่จะมานั่งบังคับความรักกันได้ แต่จะดีกว่าไหมถ้าวันนี้น้องเสิร์ฟคอนเทนต์ดีๆให้พวกเราได้ดูน้องเสิร์ฟภาพคู่เสิร์ฟคลิปให้พวกเราได้ happy มีความสุขอ่ะหนูมองว่าอันเนี้ยดีมากๆ แต่ไงก็แล้วแต่ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่รักน้องทั้งคู่ เจนนี่ก็รักน้องทั้งคู่ และเจนนี่ก็มีความสุขที่วันหนึ่งผู้ใหญ่บ้านไปจิ้นกับคนอื่นบ้างก็ happy เบสไปจิ้นกับคนอื่นบ้างน้องก็ทำงานของน้อง ซึ่งหนูก็ happy มาก แล้วการที่น้องแยกกันไปจิ้นคนละที่กันแล้ววันหนึ่งน้องกลับมาหากันอ่ะโคตรดีเลยอ่ะคิดถึงอ่ะมันแบบว่าเฮ้ยกลับมาแล้วคู่นี้อะไรอย่างเงี้ย อย่าลืมว่าเขาไม่เคยบอกใครว่าเขาเป็นแฟนกัน อย่ากดดันให้เขาต้องพูดคำนี้เพียงเพราะต้องการแสดง ให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติ แล้วก็ให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นโดยที่น้องสองคนอ่ะมีความสุขแล้วก็ไม่กดดัน แค่นั้นแหละ